สวัสดีครับ commutor ป้ายแดงนะครับ ตัวใหม่ มาดูซิว่าสีล้อจะไม่เท่ากันเลยจริงไหมนะ อันนี้คือหลังซ้ายล้อสุดท้าย ห้าสิบ
สวัสดีครับ อู่ noibangna ครับ สำหรับ New Commutor เนี่ยก็ยังไม่เจอจุดที่ว่าดีที่สุดอย่างที่ผมต้องการนะครับ ที่เราทำไปเนี่ยก็เป็นการลดความกระด้างด้วยการเอาแผ่นหนาออกแล้วเอาแผ่นบางใส่เข้าไป แล้วก็เอาแผ่นหนามาทำเป็นชุดบรรทุก ซึ่งการดัดแผ่นบรรทุกในแต่ละคันก็แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าไอ้แผ่นสองที่เราดึงออกมาเนี่ยมันก็ถูกทำมาแบบมีค่า error ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นยังหาสูตรสำเร็จลงตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับตัวที่เอามาทำเป็นแผ่นบรรทุกนะสำหรับรถที่จะบรรทุกเยอะๆ แต่ถ้านั่งเก้าที่นั่งเนี่ยสบายฮะนุ่มนวลแน่นอนได้โช้คดีๆนะครับ แล้วก็อย่าเติมลมยางเยอะนะฮะ แล้วก็อย่าใช้ยางแก้มเตี้ยนะฮะ เราต้องยอมรับข้อจำกัดนะครับ ตรงนั้นให้ได้ด้วยนะครับ เพราะไม่มีอะไร perfect ที่สุด แต่เราจะหาจุดที่มันลงตัวที่สุดได้ถูกใจเราได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
สวัสดีครับ commutor ป้ายแดงนะครับ ตัวใหม่นะ ลูกค้าเพิ่งรับรถแล้วก็มั่นใจที่จะเอามาทำที่น้อยบางนานะฮะทำแหนบให้นุ่ม อันนี้ผมวางไว้ตรงหน้าปัดนะ คืออยากจะให้เห็นกันจริงๆว่า รถใหม่จริงๆ รถใหม่นะฮะทำอย่างไรนั้นคอยติดตามชมนะครับ ตอนนี้เอารถเข้าบ้านอยู่ แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์หลังด้วย ยากอยู่ยากอยู่นะฮะ
เนื่องจากรถมันยาวนะครับ ก็จะเข้าบ้านยากนิดนึงมีประสบการณ์นะ โยกประมาณสามสี่รอบกว่าจะได้นะครับรุ่นนี้
ลูกน้องก็จะมักอินดี้ครับไม่ค่อยบอกกันหรอก ยืนดูแล้วก็เงียบ เหมือนกูมีตาหลังเลยอะไรเงี้ย <laughs> รถป้ายแดงนะกล้องถอยอะไรก็ยังไม่มี ลูกน้องเขาก็จะบอกว่าไม่งั้นกูเป็นลูกพี่แล้ว <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ โชคดีว่ามีเส้นนะเส้นใหญ่ด้วย ถ้าเส้นไม่ใหญ่นี่คงมองไม่เห็น เฮ้ยคุณต้องบอกตั้งแต่ตอนเลี้ยวเข้ามาแล้วไม่ใช่มาเขาจอดแล้วค่อยมาบอก เฮ้ยมองไม่เห็นเองก็ต้องรู้แล้วมันเหยียบอยู่ เฮ้ยปวดหัวมากเอารถยาวๆใหญ่ๆเข้าเนี่ย ดูนะดูนะ เนี่ยชอบเติมกันมาแบบนี้ครับ รถคุณไม่ใช่รถบรรทุกนะ รถคุณคือ คุณคุณคือรถตู้ ล้อหน้าห้าสี่นะครับ ล้อหน้าห้าสี่อันนี้ล้อหลังหลังขวา สี่แปดสี่เก้า นะครับอันนี้หน้าขวา ห้าสิบไม่เท่ากันสักล้อ
ทำไมต้องทำแผ่นบางลง เรามาดูกันนะครับ
นี้ ไงดีอ่าเดี๋ยวเข้าไปวัดกัน สี่ เก้าจุดห้า อ่าขึ้นไปยืนวันนะ
น้ำหนักที่กดลงนะครับ หารด้วยระยะทางที่เปลี่ยนไปนะครับ คือค่า K นะฮะ แผ่นที่หนานี่คือ สองจุดแปด นะ แล้วเดี๋ยวมาดูแผ่นบางนะครับ แผ่นที่บางนะครับ เท่ากับ สองจุดศูนย์ นะครับ แสดงว่าแผ่นบางใช้น้ำหนัก สองกิโลเอง เคลื่อนที่ไป หนึ่ง มิลละ แต่แผ่นหนาต้องใช้ถึง สองจุดแปด นะฮะ แล้วมาดูว่าบางจริงไหมนะครับ แผ่นหนาแผ่นเดียวหนา สิบ มิลนะครับ ส่วนแผ่น บาง สอง แผ่นหนา เจ็ด มิล เจ็ดคูณสอง เท่ากับ สิบสี่ นะครับ จริงๆแล้วหนารวมมากกว่าใช่ไหม แล้วทำไมระยะยุบถึงยุบได้มากกว่า นี่เป็นเหตุผลที่ทำไม แหนบบางหลายแผ่นถึงนุ่มครับผม
วันนี้มาดูที่ตัวรถกันบ้างนะครับ อันนี้มีโหลดนะผมโหลดให้ด้วยประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับประมาณนิ้วหนึ่ง แต่ด้านหน้ายังนะ เพิ่งได้รถมาเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนล้อมา ก่อนเลยกลัวไม่สวยเป็นรถที่บ้านนะอย่างที่ผมบอกใช้ที่บ้าน นะ เอาแผ่นสองออกนะครับแล้วก็ใส่แผ่นบางเจ็ดมิลเข้าไปสองแผ่นนะฮะ แล้วก็แผ่นสามเหมือนเดิมแล้วดัดลงนะครับ แหนบโค้งน้อยจะนุ่มนวลกว่านะครับ นะฮะแหนแต่แหนบโค้งเยอะจะยืดหยุ่นให้ตัวดีกว่านะครับ นะต้องเข้าใจนะผมเคยอธิบายไว้ในหลายๆครั้งแล้วนะฮะ แหนบโค้งน้อยจะนุ่มนวลกว่านะเวลาอยู่ในรถอยู่ที่ค่า เค ด้วยนะ แต่ถ้าค่า เค เท่ากันแต่โค้งเยอะเนี่ยมันจะยุบตัวยากกว่า เป็นเรื่องของมุมไซน์ซีต้าจำได้ไหมนะฮะ แบนๆฮะไซน์ซีต้าก็กับศูนย์ใช่ไหมครับ เฉียง ไซน์ซีต้าคือตัวคูณนะครับพอตัวคูณขององศาที่เฉียงลงนะฮะ นะครับเหมือนเลยปีกนกอ่ะไปดูเรื่องปีกนกยกสองทำไมแข็งกระด้างได้นะฮะ ที่ผมอธิบายไว้นะฮะ โอ้ยเหม็นบุหรี่ อ่าอันนี้เป็นแหนบ กว้างเจ็ดเส้นนะครับที่สั่งเข้ามาเป็น commutor คันที่สองนะครับ ที่ใช้แหนบกว้างเจ็ดเส้นนะครับ แผ่นสองเดิมเป็นแผ่นบรรทุกนะครับ ดัดโหลดให้แล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็น Profender Mono นะครับ รถใช้ในครอบครัวอยากได้นุ่มเลยนะฮะ อันนี้โหลดนิดเดียวนะฮะพอสวยงามเพราะตูดมันโด่งช่องว่างมันเยอะนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะถ่ายไกลๆอ่ะช่องว่างตรงนี้มันเยอะนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ยุบลงมาอีกสองนิ้วนะ แล้วก็ ยุบเวลากระแทกก็ยุบลงไปอีกประมาณสองนิ้วนะฮะ ยังไม่ชนซุ้มเลยนะ ผมกำลังจะทำเครื่องกดสปริงนะครับ นะ คอนเซปต์ก็คือ เอาสปริงเดิมนี่แหละมากดให้ solid นะครับ พอกดให้ solid เสร็จมันก็จะเตี้ยลงนะฮะ ถ้ายังไม่เตี้ยมีอีกเทคนิคการทำให้เตี้ยนะฮะสร้างเครื่องอบนะฮะเครื่อง tempering นะฮะ เราก็จะทำ jig กดสปริงไว้สมมุติเราอยากโหลดหนึ่งนิ้วเราก็กดลงหนึ่งนิ้วแล้วก็เข้าเครื่องอบที่อุณหภูมิสี่ร้อยองศา นานสามสิบนาทีนะฮะ พอเราออกมา สปริงจะเตี้ยลงหนึ่งนิ้วทันทีนะฮะโดยประมาณนะฮะ อันนี้ก็เป็น วิธีที่ผมเคย ทดสอบไว้นะครับเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว <laughs> นานไหมตั้งแต่เข้าทำงานที่ เอ็น เอช เค ใหม่ๆนะ อยากลองไงผมอยากลองอยากรู้นะก็เลย test นะฮะ ก็เป็นวิธีโหลดอีกวิธีหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ความนุ่มนวลขึ้นมาด้วยนะฮะในขณะที่ค่า K ค่าเดิม นะครับเป็นโปรเจกต์ที่คิดอยากทำนะตั้งแต่ออกมาทำอู่ซ่อมรถแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะเพราะว่าเราเน้นไปทาง leaf spring มากกว่าเน้นไปทางแหนบนะฮะ new commutor ป้ายแดงออกรถได้ไม่ถึงสัปดาห์เลยนะฮะ เอามาทำแหนบนุ่มขอบพระคุณนะฮะที่ไว้ใจทีมงานของเรานะฮะ หลายๆท่านโทรมาหานะครับบอกชื่นชอบในวิธีการนำเสนอและ อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> ความซื่อตรงในการ ทำนะในการทำงานนะฮะ ก็ขอบพระคุณนะฮะส่วนท่านที่ไม่ชอบใจก็ ไม่ว่ากันนะครับคนเราไม่จำเป็นต้องรักกันเสมอไปนะฮะมีคนเกลียดบ้างนะฮะ สิ่งที่เราทำก็ไม่ถูกใจทุกคนเสมอไปนะฮะมีคนไม่ชอบบ้างนะฮะ เพราะว่าศีลไม่เสมอกันนะครับคิดไม่เหมือนกันนะฮะ ก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นตัวกรองนะฮะว่าถ้าแบบนี้มันทำแล้วออกมาไม่ดีนะอย่าทำนะฮะเราก็ต้องรู้จักรับผิดรับชอบของเราเองด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ happy แน่นอนนะฮะ เราจะกลับมาโหลดอีกทีนะฮะในวันข้างหน้านะฮะ นี่วันเกิดน้องแนทนะครับพาแนทมานั่งรถตู้เล่น <laughs> ลมยางสี่สิบห้ายังรู้สึกตึงๆไป ลดลมยางได้อีก
ลมยางควรเติมเท่าไหร่
อืมต้องลองไล่ดูครับพี่ลมยาง ตอนนี้สี่ห้าผมยังว่ามันยังตึงๆอยู่ ลด เวลาลดก็ลดทีละสองครับ
เติมมาให้ห้า
ใช่หลังห้าสิบหน้าห้าสิบห้า <laughs> ตอนนี้หน้าสี่ห้าหลังสี่ห้าอยู่ ลดได้เหลือสี่สิบได้ครับ อืมแต่ตึบอยู่เลยนะฮะ หลังถือว่าใช้ได้นะครับนวดไปอีกสักพักก็จะโอเคเดี๋ยวเราวัดกันที่ลูกระนาดยาวๆตรงต้นมะพร้าวนะ โอ้ยผ่านครับ
หลังเหมือนหลังหาย
หลังยุบ สบายหลังเลยถ้าเป็น commutor ตัวเก่านี่มันยังแบบลงแบบ ลงหยุดๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่โช้คนะ อันนี้โช้ค mono แล้ว โอ้โอเคเลยครับยุบแล้วยืดนะฮะ ยุบแล้วยืดแล้วหยุดนะก็มีลงลงนิดนึง โอเคอยู่ มุมเดิม ถ่ายไว้นานมากแล้วประมาณ เกือบสามเดือนนะ นะฮะ สามเดือนให้หลังอะ วันเนี้ยเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย วันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนแม่นบอก สิบแปด สิบแปด พฤศจิกายนวันนี้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแหนบล้มทับนิ้วโป้งเท้านะฮะ ก็ เดินกระเพกอยู่ สองวัน วันที่สองก็ไปถอดเล็บ คุณหมอบอกว่า โอ้ยถ้าไม่ถอดเล็บเนี่ยกว่าจะหลุดเป็นเดือน ถอดเล็บเลย ถอดพัว สองวัน เดินกระโผกกระเพก คือก่อนไปหาหมอมันเดินได้แล้วนะ พอหมอถอดปุ๊บโอ้ย แล้วเนี่ยวันที่สามวันที่สี่ละ หลังจากถอดเล็บวันอาทิตย์นะ วันนี้วันพฤหัส ถึงแบบเดินได้สบายแล้วก็แผลแห้ง ไปทำแผลเมื่อเมื่อเย็น โอเค ความจริงไม่ได้อยากไปทำแผลหรอกนะครับ เพราะ ไปเพราะว่าเมื่อวาน ลื่นห้องน้ำนะฮะ เพราะเราเจ็บนิ้วเท้าใช่ไหม เราก็ต้องกระโผกกระเพกกระโผกกระเพกไม่ให้มันโดนน้ำหมอบอกห้ามโดนน้ำนะใช่ไหมโอ้แต่ถ้าไม่ถอดเล็บนะ อาบน้ำชิวสบายไปละ เป็นความแตกต่างระหว่างเรื่องสมัยใหม่กับเรื่องเก่า รอบหน้าผมไม่ถอดละ แหนบนุ่มได้อย่างที่ผมบอกเห็นไหมทุกอย่างมันมีทฤษฎีมาเรียนกันนะ มาเรียนกัน บอกหมดแหละนะครับ วิธีการ ถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองเป็นตัวเองก๊อปปี้ได้ทำเลยครับ ทำเลยนะฮะ แต่ถ้าอยากมาเรียนเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะฮะ อยากมาเป็น partner กันนะครับ ติดต่อมานะ แน่เนี่ยทำได้หมดแหละนะครับ แล้วเดี๋ยว shop ใหม่เสร็จนะครับ ปิดช่องโหว่ไว้หมดเลย ทำทำบ้านหลังนี้ตั้งใจว่าจะไม่รับรถตู้จะไม่รับรถหลังคาสูงอะไรพวกนี้นะฮะ คืออยากจะชิวๆเราสบายใจของเราแล้วอะไรเงี้ย อ่ากันสาดหน้าบ้านแหกขึ้นไป ตัดเพื่อให้รถตู้เข้าได้ สี่ปีที่ผมทำรถตู้ไปประมาณหกร้อยเอา หกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะมีแน่นอนนะครับ คันนะไม่ใช่กิโล <laughs> รีโวไม่ต้องพูดถึงครับฮะ อีซูเนี่ยสี่พันต้องมีนะครับ แล้วก็ลดหลั่นกันไป ตามความนิยมนะฮะ ไม่ใช่ว่า รีโวขายดีนะรีโวมันแข็ง อีซูมันนุ่มเข้ามาทำน้อยโอ้ยจะห้านาทีแล้วพอนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามเดี๋ยวคิด เรื่องราวได้ ว่าจะคุยเรื่องอะไรกันนะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ขอบคุณมากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ มีเรื่องราวดีๆมาคุยกัน เสมอ สวัสดีครับผม